วันนี้เราจะพาไปที่เชียงใหม่ครับ วัดกอโชค หรือที่คนแถวนั้นเขาจะเรียกกันติดปากว่า วัดต้นตัน ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ เพื่อให้เราพอเห็นภาพรวมของวัดนี้กัน เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอเริ่มจากข้อมูล basic basic ก่อนเลยนะครับ ที่ตั้งอะไรพวกนี้ วัดกอโชคเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านต้นตัน หมู่ สาม ตำบลแม่กา อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ครับผม เลขที่ แปดหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เปิดทุกวันนะครับ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น พื้นที่ก็เอ่อประมาณ สี่ ไร่ สอง งาน หกสิบสอง ตารางวา
ค่ะ วัดนี้สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะคะ ก็เป็นนิกายที่คนส่วนใหญ่ในไทยนับถือกัน ปัจจุบันเจ้าอาวาสคือพระครูอินทรจักรโสพล อินทวันโนค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เอ่อที่น่าสนใจตั้งแต่ข้อมูลเบื้องต้นเลยก็คือเรื่องชื่อเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ที่มีสองชื่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชื่อทางการคือวัดกอโชค แต่ชาวบ้านจะเรียกวัดต้นตัน แบบนี้เจอบ่อยนะคะ การมีชื่อท้องถิ่นที่เรียกกันมานาน
ครับครับ มันดูผูกพันกับชุมชนดีนะครับ แล้วที่มาของชื่อทางการล่ะครับ วัดกอโชคนี่ พอจะมีข้อมูลไหมครับว่าทำไมถึงชื่อนี้
มีค่ะ ตามข้อมูลบอกว่าเอ่อสมัยก่อนตรงที่สร้างวัดนะคะ เคยมีต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นกอโชคขึ้นอยู่เยอะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดค่ะ
อ๋อ เข้าใจง่ายดีครับ มาจากต้นไม้ในพื้นที่นี่เอง
ค่ะ ค่อนข้างตรงไปตรงมา
พอพูดถึงสมัยก่อนก็ต้องมาเรื่องประวัติแล้วล่ะครับ ตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยเรื่องปีที่สร้างใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดที่แบบต้องคุยกันนิดนึง เพราะว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันมีเอกสารสองชิ้น ที่ให้ข้อมูลปีพศที่สร้างวัดไม่ตรงกันค่ะ
อ้าวเหรอครับ ไม่ตรงกันยังไงบ้างครับ
คือเอกสารชิ้นแรกเป็นแบบกรอกประวัตินะคะ ระบุว่าสร้างเมื่อปี สองสามห้าแปด
สองสามห้าแปด
ค่ะ แต่พอไปดูทะเบียนวัดของจังหวัดเชียงใหม่ กลับลงข้อมูลไว้ว่าสร้างตั้งแต่ปี สองสามสองแปด โน่นเลยค่ะ
โห สองสามสองแปด กับ สองสามห้าแปด นี่ต่างกันตั้ง สามสิบ ปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตั้ง สามสิบ ปี ความคลาดเคลื่อนแบบนี้จริงๆ ก็เจอได้บ้างนะคะ กับวัดเก่าๆ
อ๋อครับ มันอาจจะเกิดจากอะไรได้บ้างครับ การบันทึกผิดพลาดหรือว่า
อาจจะเป็นไปได้หลายอย่างค่ะ คือวัดเก่าๆ บางทีสร้างมานานมาก ก่อนที่จะมีระบบการบันทึกแบบเป็นทางการจริงๆ จังๆ นะคะ อาจจะอาศัยการจำต่อๆกันมาหรือคำบอกเล่า พอมาบันทึกที่หลังข้อมูลมันก็อาจจะเอ่อคลาดเคลื่อนไปได้
อืม ครับครับ
แต่มีอีกจุดที่น่าสังเกตนะคะ คือวัดนี้เพิ่งได้รับพระราชทานวิสุงครามสีมา
ครับ วิสุงครามสีมา
ค่ะ ก็คือเขตที่กำหนดให้พระสงฆ์ใช้ทำสังฆกรรมได้นะคะ เพิ่งได้รับเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นี้เอง
อ๋อเหรอครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นี่ถือว่าค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่สร้างตามเอกสารแรก
ใช่ค่ะ ใหม่มากเมื่อเทียบกับปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด หรือ สองพั พันสามร้อยห้าสิบแปด มันก็อาจจะสะท้อนกระบวนการทางเอกสาร หรือการรับรองสถานะวัดอย่างเป็นทางการที่เกิดขึ้นในยุคอย่างหลังอะค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าถึงแม้ปีที่สร้างเป๊ะๆอาจจะต้องเอ่อหาข้อมูลกันต่อ แต่มั่นใจได้ว่าวัดนี้เก่าแก่แน่นอน
แน่นอนค่ะ เก่าแก่แน่นอน
แล้วถ้าเราไปที่วัดตอนนี้แล้วครับ มีอะไรให้ชมบ้างครับ พวกสถาปัตยกรรม หรือสิ่งสำคัญสำคัญ
จะมีสิ่งปลูกสร้างหลักๆนะคะ อย่างแรกเลยคือวิหารค่ะ เป็นวิหารแบบโบราณ ซึ่งเอ่อทางวัดใช้เป็นอุโบสถด้วย คือทำสังฆกรรมในนั้นเลย
ครับผม
แล้วก็มีศาลาการเปรียญ อันนี้ก็เป็นศาลาอเนกประสงค์ ใช้ฟังธรรมทำบุญหรือจัดกิจกรรมต่างๆ
อือฮึ
แล้วก็มีกุฏิสงฆ์ค่ะ ที่พักของพระภิกษุ ส่วนปูชนียวัตถุที่สำคัญสำคัญก็มีพระพุทธรูปประธานในวิหาร แล้วก็มีเจดีย์
ครับ ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ทั้งวิหารศาลาเจดีย์ก็เป็นลักษณะที่เราเห็นได้ทั่วไปในวัดทางล้านนาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมวัดในแถบล้านนาเลย ก็สะท้อนทั้งศิลปะแล้วก็ธรรมเนียมปฏิบัติทางศาสนาของท้องถิ่นได้ดีค่ะ
ครับ พอเห็นภาพเลยครับ สรุปวันนี้เราก็ได้ข้อมูลไปเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับวัดกอโชค หรือวัดต้นตัน ทั้งที่ตั้งชื่อสองชื่อ สังกัดนิกาย แล้วก็ประวัติที่เอ่อมีความน่าสนใจตรงปีที่ก่อตั้งที่ไม่ตรงกัน
ค่ะ
รวมถึงสถาปัตยกรรม ปูชนียวัตถุสำคัญสำคัญที่เป็นแบบฉบับล้านนา
ค่ะ
แล้วประเด็นเรื่องปีที่ก่อตั้งที่ต่างกันเนี่ย จริง ๆ ก็น่าคิดต่อนะคะ
จริงๆเนี่ย นักประวัติศาสตร์ หรือแม้แต่คนในชุมชนเอง เขาอาจจะต้องใช้วิธีไหนในการสืบค้นให้ได้ข้อมูลที่น่าจะใกล้เคียงความจริงที่สุด อาจจะต้องดูหลักฐานอื่นประกอบ เช่นเอ่อรูปแบบศิลปะของสิ่งก่อสร้าง หรือว่ามีจารึก มีเอกสารโบราณอื่น ๆ อีกไหม
อืม น่าสนใจครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มันก็มีอีกคำถามตามมาเหมือนกันว่าไอ้ปีพศที่มันเป๊ะๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันสำคัญมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ครับ
ค่ะ คือเมื่อเทียบกับประวัติศาสตร์ที่มันดำเนินมาเรื่อยๆของวัด บทบาทที่วัดมีต่อชุมชนตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา ความต่อเนื่องตรงนั้นอาจจะสำคัญกว่าตัวเลขปีพศเป๊ะๆก็ได้นะคะ
อืม เป็นประเด็นที่น่าคิดจริง ๆ ครับ ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อได้ดีเลยครับ